ไม่เป็นไรเสียวอยู่
ตรงผมมาซุ่มได้แต่ว่ามันต้องเป็นปืนประชิดพี่ เพราะมันไกลมาก
ซัดเลย ลุม Scum เลย มีใครอยู่ทางใกล้บังเกอร์ไหมล่ะดัก คนนึงก็ได้ว่ามันออกมาแล้วคอยชี้ข่าวอะไรเงี้ย
พี่แม็กวิ่งไปไหนฮะ
อยาก เดี๋ยวก่อน จะทิ้ง
โอ้ยทั้งฝนตกทั้งหมอกลง
เดี๋ยวนะ ผมยังไม่เห็นรถ อยู่ข้างหน้าใช่ป่ะครับ
ใช่ใช่ข้างหน้าก้อนหินผมเลยพี่ ในพุ่มไม้
นัดมองเห็นในบังเกอร์ว่าตรงนั้นนัดอะ
ไม่เห็นครับเห็นแค่ตรงรูรั้วพี่ ก็ผมก็คาดว่ามันน่าจะออกจากทางนี้แหละ
โอ้เราจะอยู่ก้อนเดียวกันหมดแล้วล่ะ
งั้นผมย้าย
เดี๋ยวผมย้าย
เลย
เอาเฮ้ย
<laughs> ไม่คนจ่อๆมาทางนี้เลย
เออเอา SVD ไปไหมอะ แรงไม่มีวิ่งว่ะ
มาเดี๋ยวกูถือเองกูน่าจะไม่ได้ขายแล้ว
รถไถอยู่ข้างหลังเฉยเลย
ผมว่าไม่ต้องไขหรอกดักยิงมันแล้วก็ ระเบิดรถดีกว่า เนี่ยผมต้อง drop กระเป๋าไว้กระเป๋าแม่งเด่น
แบงค์ถือปืนอะไรอยู่
SVD
กับอะไร
MP5
เอา SVD ให้กูก็ได้
เฮ้ยเสียงใครเหยียบกิ่งไม้
กูเอ้ยพี่
ขอกระสุนด้วยนะแบงค์
อย่าระเบิดรถไถนะผมใส่กระเป๋าไว้
เดี๋ยวขอลองไปไขสักรอบ
ไปคุ้มกันแน็กด้วยคุ้มกันแน็กด้วย มันไม่มีใครเข้าไปประชิดบังเกอร์มันต้องมีคนประชิดบังเกอร์
ต้องเข้าไปดูต้นทางคนหนึ่ง
แล้วพี่กำลังพยายามเข้าอยู่ กดแม่งเจอ ไอ้เหี้ย
ได้ไหมพี่ไม่ได้ละ
เฮ้ยคนมาคนออกมาแล้วคนออกมาแล้วสองคนมันเห็นกูมันเห็นกู
อืม มา
อยู่ทิศเอส ของอยู่บนก้อนหิน
ยิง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 
สามคนสามคน
ดักยิงที่รถเลยคนไม่ต้องตามเขาได้พี่หนีไปเลย
กำลังไปรถกำลังไปรถมันกำลังไปรถ
ที่เหลือดักยิงที่รถเลย
มันออกมาตรงกูนะมันออกมาตรงกูนะต้องรู้ตรงกูนะ
ถ้าจะเอาชัวร์รอมาเปิดประตูแล้วยิงคนขับ
มันอยู่ที่รถแล้วพี่มันอยู่ที่รถแล้วมันอยู่ที่รถแล้ว
เปิดประตูยิงคนขับ
ผมยิงแล้วนะ กระสุนหมดอ่ะเอื้อ
ได้แล้ว
มันอยู่ไหนอะ
ได้แล้วตัวหนึ่ง
เอ้ยมียังมีในพุ่มพี่ยังมีในพุ่ม
ใช่ใช่มีหลัง
ในพุ่มพี่ในพุ่มหน้าผมกระสุนหมดอ่ะ
เอ้าซอมบี้หรอกเหรอ
ตายหมดไหมพี่ตายหมดไหม
ถาม
ไม่ไม่
เอ้ยมี SVD มี ไอ้นี่
ขึ้นบ่าเก็บขึ้นบ่าแล้วเตรียมอาวุธเตรียมกระสุน
เคลียร์จูเนียร์ทางนี้
มีกันธนะ
เตรียมกระสุนเตรียมกระสุนเตรียมทุกอย่างเตรียมยิงอ่ะเตรียมยิงอ่ะแล้วกลับเลย
มันอยู่ไหนกันอะ
เฮ้ยเฉยซอมบี้
มาเลยไหม
ใครต่อยกูวะใครต่อย
มันไส้วะ
ไม่ได้ต่อย
ไม่มีไม่มี
เล่นของด้วยนะ
ผมยิงยางก่อนนะ
record อยู่ record ไว้อยู่
ยิงยางไว้ยิงยางไว้พี่ยิงยางไว้ เป้าหมายเราคือปล้นของเป้าหมายเราคือปล้นของได้ของแล้วกลับ
เฮ้ยอีกสามตัวไปไหนอะ
เฮ้ยผมได้ตัวเดียวนะอีกตัวที่เหลืออยู่ไหน
ทำลายไหมรถเนี่ยมันไส้จริงๆเลย
งั้นเก็บของแล้วกลับเลยพี่ถ้าจะทำลาย
ได้ SVD กระบอกหนึ่งพี่
ของเต็มกระเป๋าเลยเฮ้ยระเบิดรถมาดีกว่า
ระเบิดไปเลยพี่
ครับผมว่าระเบิดอะไรพี่เดี๋ยวผมยิงให้
ใครมีปืนยิงระเบิดมันที
ถอยครับรถอยู่ไหนนะเดี๋ยว
กระสุนหมด
ไม่ได้เตรียมกระสุนมาไง
โอ้ยปืนขัดลำกล้องอย่างเงี้ย
ใครมีกระสุน9 มมอีกมั้งฮะ
เฮ้ยมีรถขับมา มีรถขับมา
แอบแอบแอบ
ตรงไหนพี่ตรงไหน
มาทางรถไถ
ไอ้เหี้ยกระสุนหมดใครมีกระสุน9 มมอีกมั่ง
ผมไม่มีเลย
พี่มีมาเอาที่พี่ได้ เอาปืนอะไร
ดรอปไปหน่อยพี่ 9 มมพี่9 มมโอเคพอฮะ
MP5 ป่ะพี่ drop แม็ก MP5
โอเคฮะ
มีเสียงรถนะอยู่ข้างหน้าเนี่ย
กลับ
ทิศเหนือ
กลับได้กลับนะ
ใครยิงใครยิงเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย
ผมไม่ได้ยิง
จอร์ด
ยิงรถยิงรถยิงรถ
จอร์ด จอร์ดถอยก่อนอย่าเพิ่งเกิดตำแหน่งจอร์ด
เดี๋ยว
มันจอดตรงไหนพี่มันจอดตรงรถไถเหรอ
ไม่รู้ พี่ได้ยินเสียงรถสตาร์ทรถขับมา เออเราระเบิดรถมาได้ยัง
ยัง
ยัง
อ่าพี่แบงค์กันผมหน่อยเดี๋ยวผมไประเบิดรถมัน
ไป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 
ไปไปเดี๋ยวพี่ช่วย
ไอ้จอร์ดอยู่ตรงรถอะ
มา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 
เดี๋ยวไปช่วย
โอเคไฟลุกแล้วไฟลุกแล้วไป
ไปถอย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 
ไปเลยถอนเลย
ไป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 
ถอนเลยถอนเลย
ถอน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 
เอ้ยถอนอย่าเพิ่งถอนกลับบ้านนะถอนไปทางอื่นก่อนถอนลงใต้ลงใต้ลงใต้
อ่ะผมวิ่งไปทาง
กูวิ่งอีทนะ
ทิศ E ใต้
ได้ไปดิ
E ใต้
ES นะ ES นะ
ใช่ใช่ครับ
เราไปเจอตรงแหลมแหลม ไอ้แหลมแหลม
โอเคระเบิดละระเบิดละระเบิดละ
เราไปเจอกันตรงแหลมแหลมตรงนี้ปะล่ะตรงทางขึ้นทางที่ไป S3 อ่ะ อ้อมไปก่อนอย่าเพิ่งเข้าบ้าน
สามตัวเหรอพี่แล้วเมื่อกี้ใครยิงได้มั่งพี่
ไม่มีพี่ยิงยัดรถอย่างเดียวตอนที่มันวิ่งอ่ะ
ใช่เหรอตกลงมีกี่ตัวพี่ยิงได้เคลียร์จูเนียร์
สี่ตัวสี่ตัวมีชุดขาวตัวหนึ่ง
อ่าอีกตัวหนึ่งโดนซอมบี้ตีตายพี่
ผมก็ไม่ได้นะผมแค่ยิงกดในรถเฉยๆมองไม่เห็นตัวมัน
เออมองไม่เห็นตัวยิงกดในรถเหมือนกัน
ใช่ยิงกดรถอย่างเดียว
อ่า
ยิงกดคนขับอย่างเดียวเลยอ่ะ
ผมเคมคิวไปตัวหนึ่งพี่ ตัวนั้นโดนซอมบี้ยิงตายเอ้ยโดนซอมบี้ตีตายซ้ำ
สองแล้วอีกสองไปไหนวะ
มันน็อกอยู่ โอเคฮะส่วนนั่นแหละอีกตัวไปไหนเนี่ย
มันมีสี่นะไม่ใช่เอ้ยน่าจะเป็นซอมบี้น่าจะเป็นสามอ่ะ
พี่เห็นมันอยู่ตรงหลังหินแถวๆนัดตีกับซอมบี้อ่ะ
อ่าผมได้ยินเสียงในพุ่มพี่ที่ผมบอกว่าเฮ้ยพี่ได้ยินผมได้ยินเสียง
เออใช่มันแอบอยู่แต่พี่ไม่มีกระสุนปืนอ่ะ คือแบบก็เลยไม่อยากเข้า
อ้าว ชิบหาย MP5 ผมหล่นไปไหนเนี่ย
เออช่างมัน MP5 ก็ช่างมัน
ถ้าเกิดชื่อใครขึ้นคิวบ้างอ่ะ
บอกไม่พี่
มีกูเคลียร์คิวไป เคลียร์จูเนียร์
แล้วก็ซอมบี้ตีตายไปตัวหนึ่งพี่
โอเคโอเคโอเคก็คือ
อ่า
มีชื่อแน็กคนเดียวมันจะไม่รู้ชื่อคนอื่นมากมายเยอะ
โอ้แสดงว่าแน็กอยู่ใกล้มากนะเนี่ย5 เมตรอะ <laughs>
โอ้ดีนะที่ตัดสินใจคลานเข้าไปตรงบังเกอร์อ่ะไม่งั้นน่ะจะเอ๋มันเลยนะน่ะ มันออกมาพอดีอ่ะ
ไม่กล้ามาบ่อย
อืม
ได้คาตานะมาเล่มหนึ่งฮะ
โอ้โหนี่แหละสุดยอด
โอ้สวย SVD กับคาตานะสุดยอดอ่ะ กูว่าหัวร้อนอ่ะเอาตรงๆ นัดรับผิดชอบด้วยนะ <laughs> วันนั้นก็ไปบวกกับมันอ่ะ <laughs> แม่งมันเลดบ้านเลย
แล้วก็เสียรถไปด้วยคันหนึ่งนะ
จอร์จจอร์จ
<laughs>
จอร์จจอร์จระวังจอร์จหลุดนะ
ว่า
เราไม่ได้วิ่งยาวนะเพราะเราวิ่งได้แค่40
ตรงไหนเนี่ย
อยู่ข้างหน้าจอร์จวิ่งมาหาเราเลย
ผมไม่มีปืนนะฮะ
เอาก๊อกป่ะพี่มีก๊อกอยู่
ผมมี M1911 แต่ไม่มีแม็กอะ
มาเอาก๊อกที่พี่ดีกว่ามา
เหี้ย MP5 หล่นตอนไหนวะผมยืนฉี่ในพุ่มที่พี่หมอบอยู่เมื่อกี้
ไม่มีนะ
แต่ผมกดแท็บไม่มีใช่งงเลย
เออ
ไม่มันเข้าตัวไปแล้วเปล่า MP5 มันกระบอกเล็ก
ไม่มีอะไม่มีไม่มีอะ
แม็กมีไม่มีแม็กนะมีกระสุนแค่นั้น ไม่ได้ใส่มา เหลือกระสุนอยู่สอง
เออพี่เอาอันนี้ไปด้วยพี่ซองปืน
กำลังกลับไปกำลังไป จอร์จไปไหนวะจอร์จหายเนี่ยอ๋ออยู่นู่น
เอาไม่เป็นไรพี่ผมยัดได้แล้วเอา
ไม่มีใครตามมาแหละ เราเข้าบ้านข้างหน้าก่อนไหม
มาเลยรีบกลับเลย
เข้าบ้านเลยใช่ไหม
อยู่นานแล้วเดี๋ยวมันเห็นเออ มัน อาจจะวิ่งสวนกับชุดส้มอ่ะดูดีๆ ระวังชุดส้มเห็นเรา
แต่มันขี่รถมานะพี่บอกผมว่าบ้านต้องอยู่ใกล้มากๆเลยอะ
เออใช่พี่ได้ยินมันขับรถมาอีกคันหนึ่งอ่ะระวังให้ดี
หรือไม่ก็มัน เฮ้ยใครสับอะไรอ่ะ ใครสับอาวุธตรงเนี้ย
ไม่มีนะ
ไม่ผมไอ้นี่พี่พันแผล
โอเคโอเค ขึ้นเหนือเลยนะเราขึ้นเหนือกันเลย วิ่งให้ที40ไปเย้ย มันอาจจะมา2 คันก็ได้นะ
เออหรือว่ามันจอดอีกคันหนึ่งไว้ใกล้ๆพี่ไอตัวที่เราหาไม่เจอมันอาจจะวิ่งไปที่รถอีกคันหนึ่ง
แล้วก็ขับหนีออกไป
แล้วก็ขับหนีใช่แล้วเสียงที่ไม่ได้ยินก็คือมันขับหนีออกไป
แน็กลี่มันจอดปะล่ะ
ไม่ได้ยิน
อืม
ได้ยินเสียงรถขับอะ
นั่นแหละขับหนีถ้างั้นอะ
แถวแถวทิศเหนือของเรา
ผมว่าบ้านน่าจะอยู่ตรงคำว่า A3 อ่ะ
ลองไปดูปะล่ะ แต่แน็กก็ต้องไปอ่ะ
ระวัง ของมันเยอะอยู่นะ
อืมของมันเยอะเลยแหละ มึงยิงชื่อเลยนะเอาใหม่ดิ
แต่ SVD
เคลียร์จูเนียร์
แน็กค่า
มัน
แน็กค่าคลีนไม่ใช่เหรอคลีนจูเนียร์
SVD มัน SVD สภาพเน่าๆเลยนะพี่
จะเพิ่งฟาร์มมาได้
มันอาจจะมาจากZ3ก็ได้มั้งใช่ไหมเป็นไปได้ปะ
เออเป็นไปได้เหมือนกันพี่
น่าจะไขตู้ได้อะไรอย่างนี้ละมั้ง ไม่น่าถือ SVD แล้วเน่าวิ่งฟาร์มลงบังเกอร์นะ
อืม
นั่นแหละน่าจะได้จากในบังเกอร์
เออนัดที่
แต่ SVD อะมันก็สามารถ drop อยู่เฉยๆได้นะพี่แบบสภาพเน่าๆอ่ะ
ใช่ใช่
อืม
โหโคตรมืด
หาทางเข้าบ้านไม่เจอ
โอ้ยเหี้ยแคลอรี่ลบ15,000แล้วอ่ะ
อ่าเดี๋ยวผมย่างเนื้อให้พี่
นี่พี่ขโมยกระเป๋ามันมาได้เออแต่ลืมดูว่าอ๋อมันถือปืนกากๆเลยไม่ได้หยิบมา
มีแต่โอ้โหของฟาร์ม
เฮ้ยแต่มันลงไปเร็วนะ30
โอ้ยทำไม
นาทีไม่30 นาทีเองอ่ะแสดงว่ามันมานานแล้วเหรอ
เปิดปิด Night Vision ดีเลยจังวะ
แม็กใช่ใช่ดีเลยมากนะพี่ก็เป็น
เยี่ยมืดตื้อเลย
อ่ะพี่แม็กเข้าได้ยังเนี่ย
ไม่ได้อะปิดเกมแล้วไอ้เหี้ย
เอา
เออนัดพี่ขออีกทีหนึ่งไอ้เมาส์ Logitech รหัสอะไรนะครับเมื่อกี้ที่บอกเมื่อกี้
G304
โอเคครับที่304
แต่ G304 มันจะเป็น wireless นะพี่
ไวเลส
ใช่
ผมลองหาสาย
เออกล่องมีลีอยู่ไหนแล้วฮะ
อ๋อ ที่
ตู้ครับตู้ไม่รีเป็นตู้ละ
ฐาน
ตอนที่ไอ้นั่นมันมาเหยียบกับระเบิดบ้านเราอะพี่เราจะตกใจทำไมวะ ในเมื่อมันก็เลทไม่ได้นะพี่
ไอเลนไม่ได้
เออ
ไม่ก็เผื่อมันแบบ มายังมีอยู่อะนึกออกปะ <laughs> ไม่รู้ว่าตายหมดหรือเปล่าระเบิดลูกเล็ก
วันนี้ได้ฆ่าไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย5แล้วมั้งเนี่ยรวมระเบิดด้วย
อ๋อ